อิทธิพลของ BLACKPINK ในวงการแฟชั่นเริ่มจากตรงไหน กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ พอจะทราบเรื่องที่สาวเจนนี่และลิซ่าถือแบรนด์ที่ตัวเองเป็น global brand am มาตั้งแต่ยังเด็กๆ แต่อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นที่ BLACKPINK เริ่มโด่งดัง มีอิทธิพล และเป็นที่ยอมรับในวงการแฟชั่น มันเริ่มจากตรงไหน แล้วเริ่มบูมมากๆในด้านแฟชั่นตอนไหน อยากรู้ว่าอิทธิพลด้านแฟชั่นของ BLACKPINK ส่งผลอะไรให้กับตลาด เคป๊อปยุคหลังบ้าง ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ตัวตนนั่นแหละ คือแต่ละแบรนด์เป็นลักษณะของแต่ละคนเลย เจนนี่จะแนวคุณหนูไฮโซ จีซูจะแนวสวยคลาสสิก โรเซ่แนวเปรี้ยวทันสมัย ลิซ่าแนวสวยเท่ ก็ตอบโจทย์สี่แบรนด์ที่เขาถือ ตอนนี้ที่วงอื่นยังไม่ได้คนละแบรนด์แบบนี้ เพราะยังไม่รู้เลยว่าแต่ละคนนิสัยยังไง คาแรคเตอร์ยังไม่ชัด อาจเป็นเพราะสามคนโตที่ต่างประเทศ จะให้มาทำตัวตามแบบฉบับ เคป๊อปวางไว้คงไม่ได้ สุดท้ายก็มาแนวตัวเอง และก็ไม่สนใจด้วยว่าจะต้องทำตามคนที่ดังกว่า เช่นตอนแรกๆ เจนนี่เด่นมาก แต่ก็ไม่เห็นว่าอีกสามคนจะอยากแต่งตัวหรือตามเจนนี่ ก็ยังคงเป็นตัวเองที่ชอบสไตล์นี้ ในขณะที่วงอื่นเลียนแบบตาม อีกเรื่องคือเป็นวงที่ศัลยกรรมน้อย ถ่ายรูปซูมใกล้ๆ ก็ไม่มีปัญหา ไม่ใช่ถ่ายไปเห็นซิลิโคนบ้าง เห็นพลาสติกบนใบหน้า หลายวงเลยแหละ ซูมใกล้ๆแล้ว โห ศัลยกรรมชัด หน้าแข็งโป๊ก คางแหลมเปียบ แบบนี้ก็ดูไม่สบายตา เพราะมันไม่ใช่ของจริง แฟชั่นคือการ present ตัวเองให้ออกมาดูดี มีสไตล์ที่สุด ผลก็ตามที่เห็น ความเห็นต่อไปนะฮะ วาย จี จับคู่กับแฟชั่นมานานแล้ว ส่วนของ BLACKPINK เอาที่ส่วนตัวมองนะ เอาที่เริ่มชัดและมีการพูดถึงอย่างกว้างขวาง เอส คิว หนึ่ง ยังเป็น street แฟชั่นฮิปฮอปตามสไตล์ค่าย แต่ตั้งแต่ เอส คิว สอง เพลงเล่นกับไฟอ่ะ คอนเซปต์เฟส คอนเซปต์แฟชั่นเซเลบเริ่มชัด ช่วงนั้นมีงานเพลินพรมแดง สมัยนั้นวงเกิร์ลกรุ๊ปจะมาในทีมเดียวกัน costume คล้ายกัน แต่ของ วาย จี ค่ายจัดเต็มเรื่องชุด ชุดเหมือนต่างคนต่างมา ไม่ keep theme และใส่ชุด high fashion ขึ้นบนเวที ความเห็นต่อไปนะครับผม ในแง่แฟชั่นที่ผมจำได้คือ ทางเซรีนส่งกระเป๋า limited มาให้ลิซ่านะครับ แล้วก็เริ่มมีการต่อยอดมาเรื่อยๆ ถ้าจำผิดก็บอกกันได้นะครับ อีกความเห็นต่อไปนะฮะ เราว่าเริ่มมาจากลุคและ costume ใน เอ็ม วี ล้วนเลยนะ แต่ละ เอ็ม วี มีแต่ชุดปังๆ ซึ่งมันทำให้สร้างภาพจำว่ามาสายแฟชั่น แล้วก็พากันออกนิตยสารแฟชั่นกันรัวๆ แบรนด์สินค้าก็ตามจีบกันไป แต่ที่พีคที่สุดคิดว่าคนเริ่มยอมรับกันมากๆ ก็ช่วง เอ็ม วี เพลง Kill This Love ช่วงนั้นกระแสแฟชั่นของวงก็บูมขึ้นมา ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปนะฮะ เป็นเพราะ วาย จี คอนเซปต์วงตั้งแต่แรก คลาสเกิร์ลกรุ๊ปแต่ดูแพงมีคลาส เป็นวงที่ผูกกับแฟชั่นตั้งแต่แรก ในขณะที่เกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นส่วนมากจะแต่งตัวเหมือนกัน หรือตัดเย็บเสื้อทีมเข้าชุด BLACKPINK กลับใช้ดัดแปลงหรือใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมชั้นสูงเป็นหลัก ส่วนหนึ่งน่าจะเพราะรสนิยมส่วนตัวสมาชิกด้วยอย่างที่รู้กัน และก็ฝึกเป็นนางแบบขายผ้าตั้งแต่ยังไม่เด ประกอบกับเป็นวงที่ถูกตั้งให้เข้าถึงยากด้วย ภาพพจน์และส่วนประกอบเหล่านี้ จึงทำให้เหมาะเจาะและไปกันได้ดีกับวงการแฟชั่น ไม่ค่อยออกรายการเพลงรายการทีวีต่างๆ ไม่ค่อยมีข่าว ไปต่อกันเดี๋ยวความเห็นต่อไปนะครับผม สไตล์สี่คนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตนชัดเจน หุ่น รูปร่างที่พอเหมาะในการต่อยอด ค่ายส่งเสริมในด้านนี้ด้วย ยิ่งเจลิสคือการแต่งตัวที่เป็น trendsetter หยิบจับอะไรก็เป็นกระแสตลอดเวลา ทุกคนใน BLACKPINK เวลาทำอะไรค่อนข้างมีอิทธิพล มันน่าตื่นใจ ทำอะไรก็เป็น main event ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ